ดูลักษณะของการ ทำบ่อนะครับ บ่อให้เป็ดเล่นน้ำนะครับครับกดท่อนี้ลงนะครับท่อนี้ลงแบบนี้ น้ำที่อยู่ในเล้าเป็ดนะครับก็จะถูกก็จะไหลออกมาโดยอัตโนมัตินะครับลักษณะนี้ ผู้กองมาแล้ว ได้รับ ได้รับปุ๋ยลูกอยู่ที่นี่มีเจ็ดร้อยตัวนะ ให้อะไรเลยยาเยอะไม่เคยให้อะไรเลยแต่ก็ขยายพันธุ์ตอนนี้เสร็จดึงอันนี้ขึ้นแล้วก็เติมน้ำแค่นี้เองนะ นะครับ น้ำหมักปลาข้ามปีนะครับ อยู่ในถังเนี่ยถังสีฟ้าเนี่ยที่มันไม่เหม็น สวัสดีครับ ผู้กองทำเกษตรมาแล้ววันนี้ผู้กองทำเกษตรพามาดูการเลี้ยง เป็ดพันไข่นะครับเป็ดพันไข่เป็ดสายพันธุ์กากีแกมเบลนะครับที่บ้านผู้กองเลี้ยงไว้ อยู่หกตัวนะครับหกตัว นะครับ นี่นะครับ จะให้ไข่วันหนึ่งก็ประมาณห้าฟองนะครับโดยโดยเฉลี่ยนะครับประมาณห้าฟองนะครับสี่ฟองบ้าง ห้าฟองบ้างหกฟองบ้างนะครับ นี่นะครับเป็ดสายพันธุ์กากิกัมเบลนะครับลักษณะของการทำคอกนะครับทำเล้านะครับ ดูนะครับพื้นที่ ของ เล้าเป็ดนะครับที่ที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะทำไว้ข้าง บ่อปลาดุกนะครับบ่อปลาดุกนะครับเมื่อก่อนมันเป็นแนวรั้วผักติ้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยผักติ้ว ผมปลูกผักติ้วไว้เป็นแนวรั้วของ อ่าของบ่อปลาดุกนะครับเนี่ยลักษณะนี้นะครับเนี่ยเมื่อก่อนผมปลูกไว้ข้างบ่อปลาดุกลักษณะนี้ผักติ้วปลูกไว้ ประมาณสัก หกเจ็ดต้นนะครับ ปลูกไว้รับประทานนะครับผักติ้วมันหายากนะครับแถว สัตหีบเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับไม่มีเลยนะครับหายากมาก ผมปลูกเป็นแนวรั้วไว้ลักษณะนี้นะครับและทีนี้วันหนึ่ง ลูกชายผมบอกว่าพ่อครับผมกินแต่ไข่ไก่มานานแล้วผมอยากกินไข่เป็ดบ้าง ผมก็เลยเอารั้วผักติ้วนะครับความกว้างประมาณสัก หนึ่งเมตรนี่แหละครับ หนึ่งเมตรนิดๆนะครับเป็นเล้าไก่นะครับลักษณะของการทำก็คือ ความกว้างก็กว้างเมตรนะครับแต่ความยาวนะครับ ยาวไป ยาวไปนู่นเลยนะครับสุด สุดรั้วผักติ้วเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการหลบฝนนะครับ แล้วก็สำหรับไข่ของเป็ดนะครับผมก็จะเอาก้อนฟาง มาใส่ให้ให้ให้เป็ดได้เล่นนะครับ นี่นะครับเป็ด ก้อนฟางหนึ่งก้อนก็เพียงพอนะครับกลางคืนเขาก็จะมาอยู่ข้างในนะครับกลางวันเขาจะไปเล่นน้ำอยู่ทางนู้นนะครับในส่วนของร่ม อ่าร่ม ก็จะเป็นร่มผักติ้วนะครับอ่ามูลของเป็ดก็จะเป็นปุ๋ยให้ผักติ้วนะครับเพราะว่าเป็ดเขาจะเล่นน้ำแล้วก็ มันก็จะซึมลงใต้ดินนะครับผักติ้วของเราก็เลย ค่อนข้างที่จะงามนะครับนี่ครับผักติ้ว งามมากนะครับ ยอดนี้คนสัตหีบเนี่ยหาผักติ้วไม่เจอก็ มาที่บ้านผมก็ได้รับประทานกันทุกคนนะครับ ผมแบ่งปันนะครับไม่ไม่ได้เก็บตังค์นะครับอันนี้เป็ดนะครับ เป็ดมีอยู่หกตัวนะครับแล้วก็ที่เล่นน้ำเป็ดนะครับก็ทำแบบง่ายๆนะครับตรงเล้าเป็ดก็เอาสังกะสีมาล้อมไว้นะครับถ้าไม่ใช้สังกะสีเนี่ย เดี๋ยวเจ้าหมานะครับมันจะมา ทำร้ายเป็ดเราได้นะครับผมเอาสังกะสีแล้วก็ผ้าสแลนเขียวนะครับล้อมไว้นะครับลักษณะนี้นะครับ สังกะสี แล้วก็ผ้าสแลนเขียวนะครับดึงให้มันขึ้นนะครับผ้าสแลนเขียวก็ เอาสูงสักเมตรยี่สิบพอนะครับ นี่นะครับเป็ดเขาก็จะไข่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะแบ่งๆกันไข่นะครับบางตัวก็ไข่ตรงนี้บางตัวก็ไข่ด้านในนะครับแล้วแต่ รังไข่รังมันนะครับในส่วนของ ไม้ในการเก็บไข่เป็ดนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับเนื่องจากว่า อ่าเป็นการไม่ทำประตูนะครับไม่ไม่ให้ไม่ให้คนเข้าไปแล้วก็ไม่ให้สัตว์เข้าไปนะครับเป็นไม้ ทับพีนะครับลักษณะนี้ครับ ทับพีนะครับเนี่ย ผมทำไว้ เอาไว้เก็บไข่เป็ดนะครับเราไม่ต้องเข้าไปด้านในนะครับเราก็ใช้ทัพพีตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับลูกชายผมมาเก็บไข่เป็ดก็จะเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ แล้วก็ตักนะครับตักเนี้ย ตักแบบนี้นะครับเนี่ย ตักแบบนี้ก็เอาออกมานะครับลักษณะนี้ครับ ของการเก็บไข่เป็ดนะครับถ้ามีหลายฟองเราก็มาวางไว้ด้านข้างก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยเก็บเข้าไปในบ้านนะครับลูกชายผมจะตื่นมาเก็บทุกวันนะครับ ช่วงนี้สงกรานต์นะครับกลับไปอยู่บ้านนอกนะครับ ดูลักษณะของการ ทำบ่อนะครับ บ่อให้เป็ดเล่นน้ำนะครับแล้วก็ ที่ให้อาหารเป็ดนะครับ ลักษณะนี้นะครับบ่อก็เป็นบ่อซีเมนต์ธรรมดานะครับผมจะต่อท่อ เขียวๆออกไปด้านนอกนะครับเห็นไหมครับท่อเขียวๆเนี่ย ท่อเขียวๆนะครับออกไปด้านนอกนะครับต่อมา แล้วผมก็จะ มีท่อตรงนี้สำหรับระบายน้ำนะครับเราก็จะกดท่อนี้ลง นะครับกดท่อนี้ลงนะครับท่อนี้ลงแบบนี้ น้ำที่อยู่ในเล้าเป็ดนะครับก็จะถูก ก็จะไหลออกมาโดยอัตโนมัตินะครับลักษณะนี้นะครับเนี่ย ด้านบนผมจะมีไม้กวาดอยู่อันนึงนะครับ เนี่ย ไม้กวาดนะครับ เอาไว้ เอาไว้กวนนะครับ กวนตรงนี้ เวลาที่มันมีเศษมีมูล มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ข้างในเล้าเป็ดนะครับ มันก็จะถูก กวนแล้วก็ไหลลงรูไปนะครับ ท่อเป็นท่อนิ้วนิ้วหนึ่งส่วนสี่นะครับ นิ้วหนึ่งส่วนสี่นะครับ ยังไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าเราไม่กวนลักษณะนี้นะครับ น้ำมัน มันจะยังมีเศษ เศษพวกเศษดินเศษหัวอาหารเศษที่มันทำให้น้ำเน่าอยู่นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องกวนมันนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมันหล่นลงไปด้านล่างหมดนะครับ นะครับ น้ำก็จะไหลออกนี้ ง่ายๆนะครับ ในการ ในการทำทำน้ำนะครับ ในการเปลี่ยนน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็ยกท่อนี้ขึ้นครับ ยกท่อนี้ขึ้นนะครับ ท่อนี้ไม่ต้องทากาวนะครับ ยกท่อนี้ขึ้นก็เสร็จนะครับ แล้วก็ เติมน้ำนะครับ ผมจะมีสายยางอยู่ตรงนี้ เอาสายยางมาใส่นะครับ เนี่ยสายยางมาใส่ พอสายยางมาใส่เสร็จเราก็เปิดน้ำนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ย บ่อน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เติมน้ำสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าไปเติมเต็มนะครับ ถ้าเติมเต็มมันแถวนี้มันจะชื้นนะครับ เนี่ย กลางวันเนี่ยผมให้เล่นน้ำเต็มที่เลยนะครับ แถวนี้ เป็ดก็จะได้เล่นน้ำแบบเต็มที่นะครับ ปุ๋ยที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงเนี้ย มันก็จะซึมลงดินนะครับ แล้วก็ต้นผักติ้วนะครับ ของหายาก อำเภอสัตหีบเรานะครับ ดูยอดนะครับอวบๆทั้งนั้นนะครับ ออกยอดตลอดนะครับ พอได้น้ำได้ปุ๋ยจาก จากเป็ดนะครับ เราก็จะเติมน้ำลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ แคบๆเองนะครับ เป็ดพันไข่นะครับ นี่นะครับ เติมน้ำนะครับสำหรับอาหารนะครับ นี่อยู่นี่นะครับ อาหารก็จะวางไว้ขอบๆนะครับ เวลาที่มันสกปรกเราก็ใช้น้ำจากสายยางฉีดมาได้นะครับ การเติมน้ำนะครับ ปิดหยุดนะครับ การเติม อาหารนะครับ อาหารเราก็วางไว้ใกล้ๆนะครับ เป็ดเนี่ยจะกินอาหารล้วนนะครับ ไม่ได้ให้อาหารเสริมนะครับ เพราะว่าเรามีแค่หกตัวเองนะครับ ตักใส่ขันนะครับ เนี่ย ขันลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วาง โรยให้เลยนะครับ เนี่ย วันละหนึ่งขันนะครับ เช้าหนึ่งขัน เย็นถ้าเขากินหมดก็ให้อีกหนึ่งขันนะครับ เราจะรู้ว่ามันหมดไม่หมดก็ ตอนที่เขาร้องนะครับ ถ้าเขากิน หมดเร็วนะครับ เขาก็จะร้องนะครับ เราก็จะรู้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขากินอิ่มทั้งวันนะครับ เขาก็จะไม่ร้องนะครับ ก็ ดูเป็ดอีกหนึ่งทีครับ หนึ่งครั้งครับ เลี้ยงเยอะกว่านี้ได้ไหมนะครับ เป็นคำถามที่ ที่นิยมถามมากนะครับ ก็เลี้ยงได้นะครับ แต่ผมเลี้ยงไว้พอรับประทานเฉยๆนะครับ ครอบครัวเรามีห้าคนนะครับ ก็มีไก่เจ็ดตัวมีเป็ดหกตัวนะครับ ก็เพียงพอนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เหลือก็แบ่งข้างบ้านนะครับ แบ่งเพื่อน แบ่งพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ เราก็ เอาเพื่อน เอาฝูง เอาบารมีดีกว่านะครับ เดี๋ยวตังมันจะมาทีหลังเองนะครับ ก็ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ชีวิตประจำวันเราน่าจะดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผู้กองทำเกษตรขอบคุณครับ สวัสดีครับ